เราเห็นดอกสีขาวตอนนี้ก็คือ ส้มจี๊ด นะครับ ภาษา เรียกใน ประเทศฟิลิปปินส์เรียกว่ากะละมังซี่ ซึ่งชาวฟิลิปปินส์ก็ใช้แทน น้ำมะนาวนะครับเพราะเขาไม่บริโภคมะนาว ส่วนใหญ่ก็จะใช้ส้มจี๊ดนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกนะครับที่บ้านมาลีเจริญนะครับ ในกระถางนะครับเราตอนกิ่งเอาไว้แล้วก็ พอกระทบแรง พืชก็จะให้ดอกนะครับ พอดอกผสมติดนะครับ ลักษณะดอกก็จะ มีการร่วงนะครับแล้วก็จะเห็นว่า มีการติดผลขึ้นมาเขียวๆเล็กๆนะครับ ผลเหล่านี้ก็จะรอเวลาไป จนมีขนาดใหญ่นะครับ ตก1 กิโลก็จะมีประมาณ 30 ผลนะครับ กิโลหนึ่งในหน้าแล้ง ในประเทศฟิลิปปินส์ก็ประมาณ 70-80 เปโซนะครับอันนี้ก็ เคยมีประสบการณ์ที่ได้ไป เห็นนะครับที่ในตลาด ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเขามีการขายจำหน่ายกันนะครับ